สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็จากข้างต้นก็ได้เห็นกันไปแล้วใช่ไหมครับ ผมได้ใช้เงิน 199 Robux ซื้อทุ่น limited 3 อัน เนื่องจากผมซื้อไม่ทันครับ ตอนที่มันติด bug กันนะ มัน ตอนนั้นตอนที่มันเข้ามาใหม่ๆมั้งมัน 250,000 ไหม 250,000 ต่อเหยื่อ หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้จำไม่ได้ละ ผมอะดันติดเล่นเว้ย ซื้อไม่ทัน แบบ ไม่ยอมรีบซื้ออะ ทีนี้ก็เลยต้องได้มาซื้อเป็น 199 Robux นะ ก็เดี๋ยวมันจะมีอะไรบ้างก็เดี๋ยว วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ ว่าหน้าตาแต่ละมันจะเป็นยังไงบ้างนะ ก็เปิดด้วยอันแรก ของเรามันจะเป็น นี่เลย Ocean King มันจะเป็นยังไง ดูรอบข้าง เห็นไหม ไม่เห็นเหรอ นี่รอบข้าง ว้าว เท่อยู่นะ ลองดูดิ เห็นว่าเหมือนมันมีเสียงด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ซื้อให้ดูกันสดๆร้อนนะครับ เนี่ยครับ มันก็มีเสียงนะ เบ็ดนี้ เอ้ย ไม่ใช่เบ็ดนี้ เหยื่อนี้ เอ้ย ไม่ใช่เหยื่อ ทุ่น ลองดูกันอีกสักรอบ สำหรับทุ่นอันนี้นั่นเอง เราจะได้ไป อันต่อไปกันเลย มันก็จะมี ทุ่นอันใหม่ด้วยนะครับ ที่ ได้มาฟรี ไป สำหรับ อันแรก ลองดูในน้ำนิดนึง ในน้ำเห็นไม่ค่อยชัดว่ะ นี่ ในน้ำก็ประมาณนี้เลยครับ อันนี้มารีวิวให้ดูนะครับ สำหรับคนที่ ซื้อแบบเป็นเงินใน game ไม่ทันนะ แล้วอยาก ซื้อแบบ 199 Robux มันก็ เอาเป็นว่า ก็สวยนะครับ <laughs> มาทำอันที่สองดีกว่า อันที่สองเราก็คือ Pirate Hat หรือก็คือ หมวกโจรสลัดโจรสลัดนั่นเองครับ อ่ะไปดูกันเลย ในน้ำจะเป็นยังไง เฮ้ยในน้ำ พอดูดีพอดูดี จะมีเสียงไหม ลองดูกันเลย เฮ้ยว้าว ให้ตายเถอะโรบิน อ๋อ เสียงก็จะไม่เหมือนกันนะครับก็จะไม่เหมือนกับอันแรก อันนี้เสียงก็เป็นตึ้งหรือเป็นตึ้ง อะไร อะไรวะ ไม่มีแล้วไม่มีแล้วปล่อยผ่านไปปล่อยผ่านไป อ๋อก็ เสียงประมาณนี้นะครับ ใคร แยกไม่ออกผมแนะนำให้ลองกลับไปฟังอันแรกดูแล้วนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปอันที่3กันเลยดีกว่า อันที่3ก็จะเป็น Mermaid Pearl หรือก็ ไข่มุกของนางเงือกไหมแปลเป็นไทย ในน้ำ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ไปเราไปฟังเสียงกัน เฮ้ยเบ้าอีกแล้ว เสียงมันจะเป็นยังไงอะ มันจะเหมือนกับไอ้สองอันแรกไหม ลงทุนซื้อเลยมาเลยนะเนี่ยอย่าให้เสียเปล่า อุ้ย เฮ้ยเสียงอันนี้ดีว่ะ ไม่ผมว่าเสียงอันนี้นุ่มมาก Mermaid Pearl เนี่ย ขออีกสักรอบ ย้ำหน่อย ไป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  ก็ สำหรับเบ็ดเอ้ยไม่ใช่เบ็ด ก็สำหรับทุ่น limited 3อันของเรา ก็หมดแล้วนะครับ มันก็จะมี อัปเดตนี้นะที่ก็จะมี ไอ้ทุ่นปลาวาฬ อยู่ไหนวะ นี่ทุ่นปลาวาฬของเรา ผมว่า ทุ่นเนี้ย เป็นอะไรที่คุ้มสุดละ มันฟรีด้วย แล้วมันน่ารักมาก เดี๋ยวดูข้างตัว เห็นไหม คือแบบโคตรน่ารักอะ เดี๋ยวเราตกให้ดู มันอาจจะไม่มีเสียงอะไรนะ แต่ดูมันอยู่ในน้ำนะ ดูดิ โคตรน่ารักเลย ใคร อยากได้อยาก มีไว้เป็นในครอบครองนะครับ จะหาวิธีหา ผมอาจจะ ไม่มีวิธีหาที่มันชัดเจน แต่คือ ตกหาแมปครับ ตกหาแมปแล้วก็ มันก็จะได้แมปนะ เราก็ไปหา NPC อ่ะ ไปซ่อมนะไอ้250อ่ะ มันก็จะให้จุดเรามา เราก็ไปหาเปิดเอา ไป เปิดกล่องสมบัตินะครับ พอเปิดมันก็ได้ดรอปเอง อันนี้แล้วแต่คนนะว่าจะได้ <laughs> กี่อันได้ แต่ ที่ผมได้มานะ ผมก็ได้มาจากนั่นแหละ ได้มาจาก กล่องสมบัติทั้งนั้นเลย รูปร่างหน้าตามันก็ จะเป็น เอาไว้บาดผม หาข้อมูลตามรูปให้แล้วกันนะ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็มา แนะนำนะ ไอ้ทุ่น 3 อัน limited ที่มาใหม่นะ ก็ใครซื้อทันก็ดีครับ ผมก็ยินดีด้วยนะครับ สำหรับผมซื้อไม่ทัน แก้วเลย 199 Robux อันนี้ให้ดูอีกรอบนึงครับสำหรับ ถ้ามันอยู่ข้างตัวมันจะเป็นไง อันนี้ mermaid pirate แล้วก็ Ocean King Ocean King ก็จะประมาณนี้ครับ ผมว่ามันน่าสนใจนะ น่าแบบมีไว้ในครอบครองนะสามอันนี้ คนที่ซื้อทัน 250,000 ในเกม โอ้โห ดีมากเลย ผมว่าเป็นอะไรที่คุ้มมาก เพราะมันเป็น3เหยื่อแรกด้วยซ้ำบางที่ ตกแล้วมีเสียงนะ เสียงก็ตามที่ผมได้ตกให้ดูเลยครับ เสียงก็แต่ละอันก็ไม่เหมือนกันนะ บางอันก็ จะดู ดุดัน ดูดัน ดูดันนะ มันก็ดูน่ารักเชียว ผมว่าไอ เนี่ย Mermaid Pearl นะ น่ารักสุดละมั้งเสียง ก็คลิปนี้ก็ มีเพียงแค่นี้ครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากจริงๆครับ มา รีวิวทุ่นนะ ทุ่น limited 3อัน ที่มัน มี ใครที่จะซื้อนะครับ แล้วคลิปนี้ลงไปก็ เหลือประมาณ 4 วัน 7 ชั่วโมงนะ ใครที่จะซื้อตอนนี้ มี ลดนะครับสำหรับซื้อ 3 อันรวม 199 Robux ลดไป 15% ใครที่ซื้อไม่ทัน 250,000 แนะนำว่าให้รีบไปจับจองนะครับสำหรับใครที่อยากได้ ทุ่นน่ารักน่ารักเสียงน่ารักน่ารักของเรา หรือจะเป็น ทุ่นฟรี ก็สามารถหาได้ใน อัปเดตนี้นะ เป็นปลาวาฬ วันนี้ หมดเวลาแล้วครับ ขอบคุณมากครับทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ